สวัสดีครับ ผม ธนดลชัยสุขครับ ชื่อเล่นชื่อภูเขาครับ วันนี้ ผมจะมาสรุปผลเทรด1 เดือนที่ผ่านมานะครับ ตั้งแต่ทุนเริ่มต้นของเรา ที่มี 1,400 เหรียญนะครับ ตอนนี้ยอดกำไรสุทธิก็ 1,838 เหรียญ ก็คิดเป็นร้อยละ13 เหรียญจุด เอ้ยขออภัยครับ 131.29% นะครับ ส่วน รวมยอดสดก็ 3,238 เหรียญนะครับ เป้าหมายของพวกเราใน 12 เดือนนะครับ เดือนแรกทุนสะสมของพวกเรามี 1,400 เหรียญนะครับกำไรก็ได้ประมาณ 130% นะครับ ก็คือ รวมกันนะครับก็ได้เป็น 1,820 เหรียญนะครับ ส่วน เดือนที่ 2 ทุนสะสมของเราที่ได้รวมกันตั้งแต่เดือนแรกก็คือ 3,220 เหรียญกำไรก็จะกลายเป็น 4,186 เหรียญนะครับ ส่วน เดือนที่ 3 นะครับทุนสะสมเราก็จะมี 7,406 เหรียญ กำไรก็คือ 9,628 เหรียญนะครับ ส่วนเดือนที่ 4 ก็คือ 17,034 เหรียญนะครับ ส่วนกำไรของพวกเราก็ 22,144 เหรียญนะครับ ส่วนเดือนที่ 5 นะครับ ทุนสะสมเราก็จะมีทั้งหมด 39,178 เหรียญกำไรก็คือ 50,931 นะครับ ส่วน6 เดือนเดือนที่ 6 นะครับ ก็คือ 90,109 เหรียญนะครับ กำไร 117,141 นะครับ ส่วนเดือนที่ 7 นะครับทุนสะสมของเราก็มี 27,250 นะครับ กำไรก็คือ 269,425 นะครับ ส่วนเดือนที่ 8 นะครับ ทุนสะสมของเราคือ 476,676 นะครับ ส่วนกำไรคือ 616,000 ขอโทษนะครับ 619,678 นะครับ ส่วนเดือนที่ 9 ทุนสะสมของเราก็จะมี 1,96,254 เหรียญกำไร 1,425,260 เหรียญนะครับ ส่วนเดือนที่ 10 ก็มีทุนสะสม 2,521,614 เหรียญ ส่วนกำไรก็จะมี 3,278,098 เหรียญนะครับ ส่วนเดือนที่ 11 นะครับทุนสะสมของเราก็จะมี 5,799,712 เหรียญ ส่วนกำไรก็จะมี 7,539,625 เหรียญนะครับ ส่วนเดือนที่ 12 นะครับทุนสะสมของเราก็จะมีทั้งหมด 13,339,337 นะครับ ส่วนกำไรก็จะมี 17,341,138 นะครับ สรุปผลเทรดสำหรับสัปดาห์ที่ 5 นะครับ ในสัปดาห์นี้เราได้ ไม่ใช่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 19 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 นะครับ เราได้กำไรมาทั้งหมด 886 เหรียญนะครับ คิดเป็นจาก ทุนต้นก็คือ 27.36% นะครับ ตอนนี้ก็ทุนสะสมของเราก็รวมทั้งหมดตอนนี้ก็มี 10,124 เหรียญนะครับ พวกเราชาวจลาจลในการนำเสนอสรุปผลเทรดของสัปดาห์ที่ 5 ในครั้งนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ